สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เด้อเดี๋ยวลกหอมช่วยแม่ก่อนหากะอยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้นะแม่ก็ไปอันเฮือนดีหากะมา แม่
มาลกอันนี้เฮ้ยอัน
เขาเอิ้นอันเด้อว่า ปู่ของน้องแฝดเสียชีวิตเนาะทุกคนเนาะ
แม่
จากอุบัติเหตุทุกคน แล้วเพื่อนเอามาเพื่อนเอาศพมาบ้านเมื่อคืนนี้แม่จันก็เลยว่า แม่จันก็เลยไปเฮ็ดเวียกเวียกช่วยเพิ่นแต่ว่าน้องอู้มันบ่ได้ไปทุกคนบ่มีผู้ใดเอาลูกเนาะ
ไปตั้งแต่มื้อคืนนี้ตื่นเช้ามากับ
อืม
เฮ็ดเวียกแล้วก็ไปอีก
แม่น มื้อนี้มีลูกค้ามาสร้างไผสร้างหอมอีกแล้วทุกคน
เพิ่นเอาโลนึง
อู้กับโต้ยว่าเซียน เพิ่นเออมีหลายคนบอกน้องอู้ว่าปลูกพริกแด้พริกคันปลูกอะเด้อทุกคนเด้อ
ความปูก
พวงปลูกกำลังออก แต่ว่าน้องอู้ฮันว่าสิเอาพริกจินดาที่อันนะคะนะ มากาแล้วปลูกพริกจินดาแด้ สิปลูกพริกจินดาอีก ช่วงนี้ฮันพักอยู่สวนแล้วก็ทางกินได้แล้วก็ทางอัน ทางขายได้ อันนี้น้องอู้สิมาโลกหอมป้อมขาย หอมป้อมนี่ฮัน โลนึงเขาเด้อก่อนแม่
สี่สิบพัน
โลสี่สิบพันเอาไอ้แม่ขายไอ้ลางโลเขาเด้อ
โลสี่สิบพัน
โลสี่สิบเอาเมื่อกี้แม่ว่าของหกสิบ
แม่เว้าพื้นอัน ผักเขาขายไปมื้อนั้น
เออ บอละงง
อันเพิ่นเธอหกสิบห้าอันห้าอันนั้นละกะใส่กับอันนี้สี่สิบได้เงินแสนปลายแสนกับห้าพัน
เออ อืม อันนี้จะมาโลกหอมป้อมไปขายเนาะทุกคนเนาะน้องอูเบิ้งไม่จันโลกเออนั่นนั่นเนาะ
ลกแล้วมาซ่อมใบมันนี่แหละ
แม่นโลกนี้ทุกคน
เออฟาดดินออก
ป้าออโต้นอนอยู่เฮือนเด้อค่ะ ป้าออโต้นอนอยู่เฮือน ตูบนี่ก็ได้โจะก่อนได้ทุกคนมีคนอยู่ในหมู่บ้านเสียชีวิตแบบนี้แล้วก็ ตูบก็ได้โจะก่อนบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าอันถ้าเพิ่นเอาศพไปเผาพุ่นแหละ ไปมือส่งสการเนาะถึงจะได้แบบ เริ่มต้นเฮ็ดมื้อเช้านี้พ่อฟองก็มาอยู่พ่อฟองว่าโอ้ยแฮงฟ้าวเล็งเวียกเพิ่นว่าดิ
อืม
ผู้ใดก็ฟ้าวเวียกฟ้าวงานทุกคนเอ้ย
เขาบอกกันมาเบิ่ง
มา โลหนึ่งสี่โลหนึ่งสี่สิบพันเป็นเงินบาทจักแม่นโลจากจากบาทของเนาะ
เฮากินเฮาก็บ่หมดนี่นะ
บ่หมด
เออเบิ่งมื้อแลงแม่สิซับละอัน
วัน
ทาง
มื้อหน้าเฮ็ดแบบนี้เนาะ ตัวเดือใกล้สิมื้อละว่านสินะ
แม่น อันนี้แม่บ่มี
บ่ทันนะทุกคน
บ่มีนานเดี๋ยวสิปลูกอันใดก็ยังยุ่งยาก
อือ ยังบ่มีนานแล้วก็บ่ทันแน่มายุมายะ
นานก็มีอยู่แต่บ่มีเวลาเฮ็ด
ตื่น ตื่นเช้ามาก็วุ่นวาย มีลูกน้อยผู้เดียวนึงวุ่นยังแท้ก่อ
อีล่าเฮ็ดแล้วแล้วกับตามตาบ้าน
เฮ็ดแบบนี้ เอามือมันออกเนาะ
ไปวี
ไปวี
เดี๋ยวตัวนี้นะ
ลกหมดเนี่ยแม่
เอาเฮาโลกให้มันได้โลนึง
เพิ่นก็ไปมัดขายอยู่ตลาด เพิ่นก็ไปมัดขายอยู่ตลาด เพิ่นก็สิมัด ซ้ำนี่ห้าพันยังใหญ่ได้นี่
อืม เราสิได้ขาย
ส่วนสิได้ขายเพิ่นก็
เพิ่นก็เว้านำแม่ว่า ผักข้างต้นแข้งอยู่บ่ถ้าบ่ได้ขายแล้วมันมันอยากเน่า
เออ
แม่ว่าแข้งอยู่
เพิ่นไปเฮือนพุ่นว่ะ
อืม ที่บ้านหาก็อยู่คนละ อืมสิได้คันโฮมมากลางนั่นล่ะ
สิได้ไปช่วยงานเนาะอันนั้นเด้บ่ ถ้าพอออโต้มาก่อน ให้ตุ้ยเอาออโต้ให้บึดหนึ่ง ไปล้างถ้วยล้างบ้วงช่วยเพิ่นหน่อยนึงนะแม่เนาะ แล้วก็มา
อืม
อยู่ในหมู่บ้านน้องอู้นี่เวลามีงานเด้อบ่ค่อยได้จ้างช่วยกันช่วยกันหมด เราก็ต้องไปช่วยเพิ่นได้ทุกคน เพิ่นก็ยังมาช่วยเรา
โอ้บ่ได้บ่ได้ไปเอาคันโฮมก่อนเด้อ
ฮ้อน
นี่ไปสิ เอาคันโฮมก่อน ถามไม่ต้องเพราะว่า อันพวกอัน
เว้ยเดี๋ยวไอ้ตอกหรือไอ้ตอด
สต๊อกขนาดว่าว่าปลูกอัน ผักกาดตีนนี่ก็ยากเพิ่นก็ได้
เนาะปีนี้ปลูกยากยาก
อือ
บัดปีอัน ปีกายปลูกดอกน้องอู้แล้วความว่างาม
แม่น อันผักสลัดกะไผ oulongxan มา ก็ว่าว่านยากคือกัน ผักสลัดนะว่านบ่ออกดีหั้นนะของแม่ก็ว่านยากออกน้อย
อืม ปีนี้สลัดกันยาก พวกขันเฮ็ดดอง ปีนี้แล้วแม่นนั่นเนาะ
อืม
ทีแรกว่ากับตัวย่อยไว้เดว่าปีนี้สิเฮ็ดดอง ปีสองพันยี่สิบห้าเด้ทุกคน พัดว่าได้เฮ็ดปีกายนี่ เออเฮ็ดปีนี้แหละเนาะ ต้นปี
แล้วแล้วแม่เราก็ช่วงใจแท้ๆว่า
แม่จันว่าดีใจเอาแท้ว่าเฮ็ดดองอูแล้วส่วงใจบ่คิดอันเดอเลย เดี๋ยวนี้สบายใจเฮงเดี๋ยวนี้นะ ลูกชายกะลูกชายลากะ ได้เฮ็ดเวียกละ ลูกชายกกกะเออว่าบ่แฮงบ่ห่วงละอันนั้นน่ะ เฮาดิแม่ก็ห่วงว่ะ
ตะกี้หัน ห่วงว่าย้านดองบ่บ่เป็นดองเนาะ
อืม
ก็ผ่านไปผ่านไปพัดเมียมีออโต้
อืม
โอ้ยเป็นห่วงย้าน
เกิดลูกบ่ได้
เกิดลูกกำเต้าบัดนี้ คิดหนักอยู่ เดี๋ยวนี้บ่ห่วงเดี๋ยวละบัดนี้ ออโต้ก็เกิดมาละ
ตัวย่อยก็ไปเฮ็ดคลิปพู้นทุกคน ตัวย่อยก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
ไปหาผู้ใดไปกับเพิ่น
ไปผู้เดียวไปหาต้นตาล
ต้นตาลเฮ็ดหยัง
ไปเป่าอย่างอยู่นา
อืม วันนี้พักหน้าย่างนี่นะมื้อเช้านี่ มาเบิ่งอีแม่มัดดู มาให้แม่ลูกลูกมา อืมเราต้องเฮ็ดซี่แล้วก็มัดไว้ก่อนยังค่อยอันนี้ เอาเป๊ะมันเฮ้อมันเพียงกันแม่ทีนะ
อัน ผักกาดก็กินทุกมื้อ
<laughs>
ยามนี้หั้นอยากอึดของกินหน่อยนึงเนาะ ว่าบ่มีหน่อมีแหน่แกงในอยู่งานนะ
อืม อืมจืนปลา
อืม
จืนปลาแล้วก็อัน จืนหมู
อืม จืนปลาจืนหมู
ตำบักหุ่ง
ใครได้บ่ฮู้บ่อึด
อืมมีแต่คนเอาไปช่วย แล้วก็อัน ส้มผัก
อืม
เมื่อคืนนี้คั้นส้มผักมื้อนี้ก็คั้น
แม่ว่าคัน
แม่ก็แม่บิ้งเมื่อคืนนี้แม่ก็แม่รอ
มื้อนี้บ่คันอีกว่ะ
คั้นละเด้
คน ก็สิประมาณนี้เนาะผักหอมปลอม คอยลกไข่เขาก็สิสั่งเทื่อละโลเทื่อละครึ่งโลบางคนก็สองโลอันนี้ก็ไปทุกคน บ่จำเป็นต้องได้ไปตลาดนะแต่ว่าพู้นแหละถ้ามันมีอันใดหลายๆอันเพิ่นจั่งสิไป ยังบ่ได้มีโอกาสไปปานนี้ตลาดก็ได้สิไปขายเครื่องก็ได้มีแต่แม่ค้ามาเอาอยู่สวนอยู่สวนเนาะ
แม่ มีอันใดก็พอได้ค่าอยู่ดอกแต่ว่าสิให้มันได้ราคาในช่วงที่ว่า
อืม
ยาม แลงหั้นบ่ได้
อืม
แต่ก็เฮ็ดได้ละเด้
เฮากับต้อยก็ลมกับอีแม่จันก็ลมกันอยู่ว่าหน้าฝนแล้วบ่สิตั้งใจเฮ็ดมันจั่งได้ขายราคาดีเนาะ
แม่น หน้าฝนนี่ก็สิแม่นผักบวบหั้นแหละต้นตอ
อืม ผักหมกบวบหอมลาบหอมบั่วเนาะซื้อได้ขายดี
ผักบวบปลูกเทื่อเดียวก็เก็บขายอยู่ตลอด
อืม เจ้าก็ได้เก็บแล้วยอกบวบเฮาก็ได้ งามแท้งามว่า จักโลก็โลนึงว่ะเนาะ
อืม
อืม คันแม่นเก็บขายแท้ๆแบบมืออาชีพอันฟ้าวไปส่งเพิ่นคันเพิ่นเอาหลายๆโลนี่เฮ็ดอินซอยยังบ่ได้ได้เด้นี่
ต้องได้แต่เช้า
อืมต้องเฮ็ดแนวนี้ฟ้าวๆไวๆเฮ็ดแนวเด้อก็ต้องแบบ
เร่งรัด
เร่งรัดไวๆเฮ็ดอันเดียวนี่ คือโลกาหั่นละ ตัวเอาตัวเอา
อีลาเอาไปยองเสื้อสิ่งให้กิน อืม
ก็เฮ็ดให้เพิ่นจักโลหนึ่งขีดเนาะ อืมเพื่อเพิ่นนี่
ยังสิล้างเลย
ยังบ่ได้แม่
ไปได้เครื่องโลกยังบ่ได้
ครึ่งลูกก็หลายเดะเนาะคันสิว่าไปว่ามา
อืม
ผักอันนี้มันก็บ่ได้หนักขนาดทุกคน อันลกผักได้แล้วก็แล่นไปเบิ่งลูกได้เด้นี่
<laughs>
ชีวิตแม่ลูกอ่อน
อันนี้อันนี้แหละ
อืม
คันเฮาบ่เฮ็ดก็พัดบ่ ว่ายากนำลูกเฮงบ่เฮ็ด ก็ได้แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดยากนำลูกก็แล่นไปแล่นมาก็ได้
อืมแม่นแล้ววะ
อันว่าเป็นลูกอ่อนนั้นยากเฮงบ่คันผู้สิว่า
ยากก็ยาก
ว่ายากคันก็ยากแท้ก็
คันว่าเจอลูกขี้ไห้ก็สิยากแท้ แท้ก็ เข้าใจอยู่เนาะแม่เนาะ คันว่าเจอลูกผู้ขี้ไห้แด่หน่อยนึงหั้นน่ะก็พัดว่ายากแท้ก็ล่ะ
ตอนให้ก็เอา
น้องอู้ก็คิดอยู่อู้ย เฮ็ด YouTube นี่เนาะซั่วสิเฮ็ดได้แต่ก่อนเราบ่มีลูกมีเต้าก็ซั่วสิถ่ายได้ซั่วสิตัดได้ซั่วสิลงได้ทุกคน มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายกว่าซั่วสิถ่ายได้คิดคอนเทนต์ว่าเฮ็ดอันเดอเฮ็ดอันเดอสินะ แล้ววันนี้มามีลูกทุกเจ้าเอ้ยแฮงว่ายากกว่าเก่าอีก ทุกมื้อนี่เจ้ไปนำแด่เฮ็ดคลิปไปนำแด่ นั่งเจียลูกแด่ตัดคลิปแด่ ตัดคลิปแล้วพัดมาปั๊มนมให้ลูกกิน ปั๊มนมให้ลูกกินไปอาบน้ำอาบในขึ้นมาลูกพัดตื่น เอาลูก เอาลูกลูกนอน ลูกนอนละอัน กำลังว่าอันสินอน นอนได้บึดนึงลูกก็ตื่นลุกขึ้นมาอีก สมพอผู้เดออันมีลูกมีเต้าละบ่ได้เฮ็ด YouTube คันว่าบ่มีแม่ย่าหรือว่าไปอยู่นำย่านำเดี๋ยวละบ่มีผู้ใดเอาช่วยแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปหั้นนะ แม่นแท้ๆก่อ ต้องมีคนเอาช่วยก่อ ถึงจะเฮ็ดได้ บางอันมันก็ต้องได้เอาช่วยกันหั้นนะ โชคดีแต่ว่าเออโต้ยหั้นแบบว่าเอาช่วยทุกคนเลย แล้วก็โชคดีที่น้องอู้ปั๊มนมให้กินแด่ คันบ่ปั๊มนี่ละแม่นเอาเข้าเตานี่ละแม่นตายเลย บ่ได้เฮ็ดคลิปแท้ๆ
ได้นั่งกินนมกันอยู่นะ
เออมานั่งกินอยู่หั่นแหละออโต้มันกินนมดนเลยทุกคน กินอยู่หั่นแหละ ออโต้นี่สิเป็นรู้สึกว่าสิเป็นเด็กน้อยที่บ่อ้วนเด้อทุกคนเด้อสิบ่จำมัมหั้นน่ะ ก็แบบ เต็มหุ่นเต็มส่วนซื่อๆน้องอู้สังเกตลูกละเพราะว่าออโต้นี่กินหลายหลายแต่ว่า แต่ว่าบ่อ้วนน่ะ กินนมน้องอู้กินแท้กินว่าน้องอู้ก็ว่าน้องอู้บ่บำรุงบ่ น้องอู้ก็คือว่ากินข้าวกับอิ่มอันนั้นก็คือว่าบำรุงไปละ ก็คือว่าลูกบ่จำมัมแต่ว่าถามว่าผอมบ่ลูกหันก็บ่ผอมเนาะแม่เนาะ
อืม
ออโต้หั่นน่ะแม่จันว่าออโต้นี่ลักษณะหัน อยากเป็นคนคล้ายคืออู้ตอนยังน้อยแม่จันว่า
อืมลูกก็เต็มเลยซั่นก็
อู้ตอนยังน้อยก็บ่อ้วน ตอนแบบซ้ำนี้หั่นน่ะสิเป็นคนเต็มๆ ตัวย่อยว่า ตัวย่อยหันบ่มักคือลูกจำม่ำตัวย่อยว่า ตัวย่อยมักคือลูกเป็นแบบนี้ตัวย่อยว่า ดี
พอจำมำเลย
อืม แต่ว่าอู้ก็ว่าบ่ได้ ก็บ่ได้ซีเรียสว่าลูกหันสิจ้ำม่ำหรือบ่จ้ำม่ำ อ่าคันว่าลูกหันพัฒนาการดีแล้วก็ น้ำหนักไปตามเกณฑ์แล้วก็แล้วก็ย่าหั้นนะ น้ำหนักไปตามเกณฑ์แล้วก็ย่าบ่บ่ต้องอ้วนบ่ต้องอันใดแล้วก็ย่าปกติแล้วก็ย่าแข็งแรงแล้วก็ย่าว่าง่ายๆ
อืม
พู้นแลให้นั่งได้ก่อนหน่อยนึง ได้กินนั้นเธอกินเป็นก่อน กินข้าวน้ำกินข้าวกินน้ำกินอันเดอเป็นก่อนสิพาออโต้ไปเที่ยวประเทศไทยเอาแม่จันไปนำสุดนี้ไปแท้ๆทุกคนสิไปจากอาทิตย์หนึ่ง ส่วนพ่อจ้อยเนี่ยพ่อจ้อยไปกับไปน้ำหลังจากที่เอาพ่อจ้อยกับแม่จันไปแล้วกะ สิเอาแม่ซุกกับพ่อสดไปบัดนั้นนะ ก็เบิ่งก่อนว่าแม่ซุกกับพ่อสดสิไปก่อนบ่หรือสิไปนำหลัง เท่าละไปเที่ยว อยู่เฮือนก็อยู่หมดมือหมดเว้นเห็นตลอดเลยดิ อย่างน้อยก็เออ ได้ไปเห็น ประเทศไทยได้ไปเที่ยวทะเลอย่างน้อยก็ได้เออโอ้ยทะเลเขาก็เห็นละสินะ สิเอาพ่อจ้อยไปนำเอาไปเปิดหูเปิดตามื้อนั้นเว้านำอายอยู่ว่าเอาพ่อจ้อยไปอันทะเลเพราะไอ้นี่วะเอาไปโลด ไปตอนที่ยังแข็งแรงไปได้อยู่นี่
พอจ้อยนี่ก็ซาบ่ได้เด้อว่าตอนนี้สิไปบัดบัดบัดฮอดมื้อไปมาแล้วผัดบ่ไปก็มี
เออแม่น อืม
บ่ต้องโทษได้โทษน้องอู้โทษพ่อจ้อยพู้นเด้
พ่อจ้อยก็เสียเส้นเด้บางมื้อก็อยากไปบางมื้อก็บ่อยากไปเด้ ก็แล้วแต่อารมณ์เนาะบางเทื่อฮอดมื้อมาแล้วโอ้คร้านเด้สินะ หาเบิ่งแต่ว่าแม่จันนี่อยากไปอยู่แม่จันน่ะ
แม่นี่ไปได้หมดคะแนนแต่ว่าบ่เป็นบ่เฮ็ดบ่เป็นหยังล่ะไปได้
อู้ผู้เดือก็อยากไปประเทศไทยทุกคนอยากไปลิ้นทะเลสาวคูณก็อยากไปมีนาก็อยากไปต้นตาลก็อยากไปผู้เดือก็อยากไปบุนี่นะเอาตายแท้ๆตัวขับรถไป บ่อึดแต่สิพาไปดอก ก็คือว่าแหละหาเงินมาเมื่อฟ้าเมื่อปีชีวิตนี่กะ นอกจากหาเงินหาคำสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วกะสิอยากได้อันเดียวคนเฮาเนาะก็อยากหาความสุขให้ชีวิตนะแม่เนาะ
อืม เอาไปป้าไว้นะยัดไปอีกบ่อ้าวตอน
หาก็ได้ครึ่งโล
ห้ามัดเลยบ่
ฮะ
ห้ามัดเลย
อึบเรียนไปเบิ่งออโต้
ยังเฮ็ดได้อยู่
นอนยังหลับอยู่ด้าทาอันผักสลัดง่ายก่อนเด้อสิเฮ็ดพันผักพันซีนกับพันอ่ะซีนผัดผงกะหรี่พันปลาแล้วสิส่วนอ่ะกุ๊กกิ๊กเสาปีผู้เดียวมากิน ส่วนไอเบอร์ดี้ส่วนผู้เดียวมากิน ส่วนเสาคูณมีน้องอู้กลับไปเบิ่งคลิปวิดีโอ วิดีโอที่น้องอู้ซื้อโทรศัพท์ให้น้องน้องตุ๊กตาค่ะนะแล้วน้องอู้ไปเห็นเฮือนเสาคูณค่ะนะเห็นแบบว่าเฮือนโบแล้วแล้วแบบ ยังโบแล้วเอาแท้เอาว่าค่ะนะแม่
เก็บมันหมดเนี่ยลูกก็เฮ็ดมันงามเดี๋ยวนี้เห็นบ่
อืมยังโบแล้วเอาแท้เอาว่าค่ะนะ
เอาเอาเอางามเดี๋ยวนี้
ป้าเรารู้สึกว่าชีวิตมาไกลขนาดแม่ไปเบิ่งแม่แม่ไปเบิ่งคลิปหันแม่
อืม
อีแม่ตุ้ยแท้ตุ้ยคลิประดับตุ้ยแท้ตุ้ยวะซีซี
เพชรปิดแกงไปที่มันเพียงกันเนาะ
ตุ้ยจ้อยไปพุ่นอีกว่ะนะ
เออบ่สู้ตายก็หากลับมากินข้าวไปต่อ
บ่เราไปเอาอันนั้น
เอาอันเด้อ
ไปเอายาพ่อ
โอ้ตะกินมากกันเด้อมากกะเจียง
โอ๊ยมากับเมียงมาแกงเกียงหัน
ฮ้อนบ่
บ่ได้ไปพุ่นวะ
โอ๊ยมือสวยบ่ได้ไปแล้ว
มื้อแรงพุ่นเลยเนาะ
มือแรงพุ่นแหละไปลิ้นไพ่เสียเงิน
ฮะ
หมดหกเจ็ดแสนพุ่นเมื่อคืนนี้
อืม ลกหอมบ่แล้วซ้ำทุกคน เพิ่นเอามาเอาอะนะทุกคนเนาะโลนึงสี่สิบพันกีบ ออโต้ให้ก่อนมาอาบน้ำให้ออโต้แล้วค่ำแล้วบัดนี้นะออโต้ก็ยังบ่อยากนอนปานนี้ เฮ้ย ยังบ่อยากนอนหวะบ่ออโต้บ่อยากนอนบ่ลูกยังบ่อยากนอนหวะพี่นะพี่นะเบิ่งอีแม่พี่แม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 ออโต้ออโต้ออโต้ยังบ่อยากนอนแม่นบ่ลูกยังบ่อยากนอนหวะอืมออโต้ยังบ่อยากนอนแม่นว่ะโอ้ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อน ขายผักขายหอมอยู่เฮือนอยู่ซานเอาลูกเนาะทุกคนเนาะถ่ายคลิปยังบ่แล้วซ้ำลูกให้ก่อน ให้แล้วก็บ่ทันไปถ่ายเลย ได้เอามานอนมาอุ้มมาอาบน้ำซัวสิแล้วเนาะลูกเนาะซัวสิแล้วเวียกซัวสิได้ถ่ายคลิปว่า บ๊ายบายออโต้ บ๊ายบาย โอ้ยขี้ดัง เดี๋ยวอีแม่แกะเอาเฮอก่อน โอ้ยตายละ แม่แกะขี้ดังเอาเฮอก่อนเด้อ แม่แกะขี้ดังเอาเฮอก่อนเด้อ